ก็ถือได้ว่า เสร็จไป เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ โครงการ ทำผ้าเขียวกัน พวกแมลงหรือว่า สัตว์ที่เป็นพาหะที่จะ เข้าไปในฟาร์มเราอะเนาะเพื่อนๆเนี่ยก็คือผ้าเขียวหรือว่าผ้าสีฟ้าเนี่ยด้านหลังผมเนี่ย คือไอ้ส่วนนี้ แผ่นนี้มันจะเป็นส่วนที่เราเอาไปติดทางประตูทางเข้านะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ไฟยังไม่ได้ดับเนาะผมก็เลยเอามาเก็บไว้ใน ห้องอาหารห้องที่เรา เก็บอาหารนะเพื่อนๆเอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเวลาถ้าเกิดไฟดับเราก็จะยกเอาไปติดตั้งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว จุดอื่นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกทีเนาะ ว่า มีตรงไหนบ้างที่เราจัดทำไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ถ้าเรามองจากด้านข้างนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเราก็จะ ติดเอาไว้ ข้างในของผ้ายางเนาะ แล้วถ้าเกิดไฟดับปุ๊บเราก็แค่ หมุน ลอกนี่เปิดผ้ายางลงมาเนาะ แล้วก็ ในส่วนของ ตะข่ายก็จะอยู่ด้านใน นะครับ ซึ่ง ช่างหรือว่าผู้รับเหมาเขาก็ เอายิงแนบติดไว้กับ ไม้มอบเลย นะครับเพื่อนๆในด้านบนนะเนาะ ส่วนด้านล่างก็แกะไม้มอบอันที่อยู่ข้างนอกที่ เอาไว้บังคับผ้ายางให้ติดอยู่กับ ผนังอะเนาะ ก็แกะอันนี้ออกก่อนใช่ป่ะแล้วก็สอดผ้าสีฟ้าเนี่ยเข้ามาแล้วก็เอายิงกลับไปที่เดิม นะครับเพื่อจะได้ตึงให้ผ้าเขียวหรือว่าตะข่ายสีฟ้าตึงๆเนาะ นะครับก็ อันนี้คือส่วนด้านข้างเนาะ ก็ถือว่าเสร็จไปได้ อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งของ 47 แล้วก็ 48 ด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เขาก็ทำไปเสร็จ เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆยิงยาวไปโน่นเลย ไปสุดโน่นเลยครับส่วนประตูด้านหลังก็เรียบร้อยเหมือนกัน นะครับ ส่วน อุปกรณ์หรือว่า ตาข่ายที่เขาขึ้นรูปเอาไว้เนาะก็เก็บไว้ในห้องไฟ นะครับ ส่วน ห้องไฟนู่นเลยด้านท้ายฟาร์ม ถ้าเกิดไฟดับเราก็จะยกออกมาติดได้เลย นะครับเพื่อความสะดวกแต่ส่วนที่ เป็นประตูด้านหน้าเราก็จะเก็บไว้ที่ห้องอาหารนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้อยู่ใกล้ๆกับประตูเนาะถ้าเกิดไฟดับเราก็แค่ยกมาติดได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ในส่วนท้ายฟาร์มนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะ เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้กับฟาร์มของเพื่อนๆต่อไป นะครับ นี่ถ้าเกิดเรามองจากด้านในนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็น ถ้าสังเกตดีๆเพื่อนๆก็จะเห็นเป็น ผ้าสีฟ้าอยู่ติดกับผ้ายางนั่นเลย เนาะ เพราะว่าถ้าเราดูใกล้ๆนี่ก็ แสงจะสะท้อน ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเราดูไปท้ายๆฟาร์มก็จะเห็นนะครับเพื่อนๆ เป็นตาข่ายสีฟ้า ติดกับผ้ายางนู่นเลยเนาะในส่วนที่ เราติดตั้งผ้ายาง นะครับ คือ ในจุดนี้ที่เรามองจากด้านในนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูด้านท้ายฟาร์มนะครับตรงประตูให้เพื่อนๆเห็นว่า เขา ยิงก้ามปูไว้ยังไงเนาะเผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้ นะครับ นี่ในส่วนที่เป็นของประตูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเราจะยิงก้ามปูไว้3จุด ข้างบน1จุด ซ้ายขวาอย่างละตัว นะครับ ก็เพื่อที่จะเอาไว้ล็อก ผ้าเขียวที่เราขึ้นโครงเอาไว้กับท่อ PVC เนาะ ก็แค่เราก็แค่ยกผ้าเขียวเอามาเสียบ ตรงก้ามปูที่เรายึดเอาไว้กับโครงของประตูเนาะ เราก็ เอามาล็อกไว้นะครับตอนช่วงเวลาไฟดับเนาะ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆ3จุด นะครับประตูด้านหลังเนี่ยจะมีอยู่3บานเนาะ เราก็จะทำเอาไว้ นะครับเพื่อนๆส่วน ตรงพัดลม ก็อย่างตำแหน่งที่ผมชี้ให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ นะครับก็จะติดไว้ทั้งหมดทุกบานเลย ในส่วนที่เป็นหน้าพัดลมอะเนาะ ก็จะยิงก้ามปูเอาไว้3ตัวเหมือนกัน นะครับ เพื่อสะดวกในการติดแล้วก็แกะออกมาตอนที่ เราไม่ได้ใช้อะเนาะตอนไฟติดแล้วเราก็ไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนๆเราก็เอาไปเก็บไว้ในห้องไฟเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูในห้องไฟถึงตำแหน่งที่เราเอาเก็บ พวกตะข่ายที่เราขึ้นรูปไว้อะเนาะ เนี่ยครับเพื่อนๆตอนที่ไฟไม่ได้ดับอะเนาะเราก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน ในห้องไฟแล้วนี่แหละเพื่อนๆนะครับเอามาพิงไว้ ฝั่ง ผนังของห้องไฟนี่แหละ นะครับทั้งกรอบของ พัดลม อันใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ก็คือชุดของ ประตูเนาะทั้ง3บาน อันนี้ของฝั่ง48นะครับเพื่อนๆส่วน ของฝั่ง47ก็จะอยู่ในห้องไฟของฝั่ง47นะครับเพื่อนๆ ก็จะแยกเอาไว้เพื่อความสะดวกในการใช้งานเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปติดให้เพื่อนๆดูสักบานเนาะ ถึงตำแหน่งการติด นะครับ ตรงประตูแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะตอนนี้พัดลมทำงานอยู่ เราก็เลยจะไม่สะดวกในการติดให้ดูแต่ว่าประตูเราจะสามารถที่จะติดได้เนาะ ก็อาจจะต้องปิดประตูเพราะว่าพัดลมไปอยู่ที่50 เฮิรตซ์ ก็จะพัดแรงอยู่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมลองยกไปติดให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆช่างเขาก็จะ เขียน แยกบานไว้ให้เราแล้ว นะครับเราก็แค่ยกไปติดตามตำแหน่งของแต่ละบานของประตูเนาะ ได้เลยเดี๋ยวเราจะยกแผ่นที่2ไปติดประตูที่2เนาะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพกันเนาะ เนี่ยตอนใช้งานจริงนะครับเพื่อนๆเราก็เอามาติดไว้อย่างนี้เลย นะครับแต่ว่า เราจะเปิดประตูไม่ได้เพื่อนๆลมแรง ตรงนี้ก็จะอยู่ตรง หน้าพัดลมนี่เลย นะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับแล้วก็ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพเนาะ ก็เลยยกมาติดให้เพื่อนๆดูเนี่ย เวลาใช้จริงก็จะติดอย่างเงี้ยเพื่อนๆตรงบนนี้ก็จะมีก้ามปู1ตัว นะครับ ตรงนี้1ตัว แล้วก็ฝั่งนี้อีก1ตัวนะครับ3ตัวแค่นั้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนที่ใช้จริงอ่ะ พัดลมก็จะไม่ดูดเพราะว่าไฟดับใช่ปะล่ะเราเอาป้องกันยุงไว้เฉย นะครับเพื่อนๆ สำหรับผ้าเขียวที่เราใช้บานประตูนะครับเพื่อนๆเราจะใช้ขนาด1.20 เมตร นะครับเพื่อนๆ ความกว้างนะครับใช้1.20 เมตร ส่วนถ้าเพื่อนๆจะใช้งานก็ ต้องวัดกับประตู ที่เพื่อนๆจะติดตั้งกันเนาะ สำหรับห้องไฟเราก็ไม่ต้องติดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับในตัวฟาร์มเนาะ มันจะแยกไว้เป็น ส่วนภายนอก นะครับ ก็พวก แมลงวันหรือว่ายุงก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ เราก็จะปิดไว้ไม่ได้ใช้งานตอนที่ไฟดับอะเนาะ ก็เลยไม่ต้องทำตะข่ายสีฟ้าติดเอาไว้ ก็ติดเฉพาะ3บาน นะครับ3บานที่เราเปิดเวลาไฟดับอะเพื่อนๆเนี่ย3บานเนี่ยเนาะ3บานตรงท้ายฟาร์มอะเนาะ ก็ใช้งานแค่เปิดแค่3บานแล้วก็ ในส่วนของหน้าพัดลมแล้วก็ ยกไปติดตอนที่ไฟดับนะครับเพื่อนๆ ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของ ตะข่ายสีฟ้าตามโครงการของบริษัท บริษัทในเครือที่เขา เสนอให้เราจัดทำ เพื่อ ยกระดับการป้องกันโรค ในฟาร์มเราอะเนาะให้มีมาตรฐาน มากขึ้นนะครับเพื่อนๆเราก็ จัดทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดช่วงไหนที่มีไฟดับใช่ป่ะเราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย นะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ฝากแนะนำบอกต่อถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะเนาะ ให้กับเพื่อนๆเราคนอื่นต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ